นี่คือผมครับ ไม่ใช่ผมแบบนั้น แต่เป็นผมน่ะ Yeah, it's me, you know. แน่นอนผมเป็นหมา ก็ตามที่เห็น และชีวิตผมดีดี เพราะผมเป็นหมามีเจ้าของ ชีวิตปกติแบบหมาหมาก็เล่นซนไปเรื่อย อุ๊ย เจ้ากระจก แกทำให้ฉันดูแย่ กระจกเอ๋ยบอกข้าเถิด ใครหล่อเลิศในปัตตภี ไม่ต้องตอบ ผมตอบเอง หนุ่มหล่อสุดเท่ นั่นแหละคือนิยามของผม ก็อยากจะปฏิเสธนะ แต่ช่วยไม่ได้ หลักฐานมันฟ้อง เห็นเห็นกันอยู่ และไม่ได้มีดีแค่นั้น ผมยังได้รับฉายาว่า หมาน้อยผู้กล้าหาญด้วย วีรกรรมสุดเท่ของผม นอกจากจะสามารถเล่นงานหมาแถวบ้าน ไม่ให้มาฉี่ที่ตู้ไปรษณีย์ได้แล้ว ผมยังสามารถเล่นงานพวกโจรได้ด้วย แค่เห็นผม พวกนั้นก็เพ่นแนบ แง้นแง้นกลับบ้านแทบไม่ทันแล้ว ใครคิดจะมาบุกบ้านแล้วก็ เฮ้อ ฝันไปเถอะ วันหยุดนี้ นายหญิงต้องกลับไปดูใจญาติผู้ใหญ่ที่นอกเมือง วันนี้ก็น่าจะกลับมาแล้ว แต่เออผมรอจนง่วงและเผลอหลับไป เฮ้อ ผมสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงเหมือนมีผู้บุกรุกกำลังเดินไปมาในบ้าน เจอตัวละ แกเสร็จฉันแน่ อะจื๋ย อาจะเอิม เออเชิญเลยครับ เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ผมต้องยอมแพ้แก่ผู้บุกรุก เพราะเธอคือเจ้านายของผมเอง เธอพาหัวกับไส้และเครื่องใน แวะมาบอกผมก่อนว่า ตัวของเธอจะกลับมาช้าหน่อย
แต่ใช่ว่าเธอจะมีความลับอยู่ฝ่ายเดียว ผมก็มีความลับเหมือนกัน และนี่คือร่างจริงของผม นี่แหละคือเหตุผลที่พวกโจรไม่กล้าเข้าบ้าน